สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมข้าวปลูก ข้าวกขเก้าห้าซึ่งมีมานาน พอสมควรแล้วประมาณปีหรือสองปีแล้วนะครับอันนี้เรามาชมนะครับว่ามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าข้าวพันธุ์นี้ท่านผู้ชม สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เก้าวันนี้เรามาพามาชมกันเป็นข้าวนาดำนะครับ เป็นข้าวนาดำนะครับผมเรามาชมเป็นข้าวนาดำกขเก้าห้าอายุประมาณเก้าสิบห้าวันแล้วนะครับ ซึ่งข้าวเนี่ย เราจะเห็นแล้วเนี่ยคือเป็นข้าวนาดำนะครับ เป็นข้าวนาดำ ซึ่งข้าวเป็นข้าวรวงตะแงค่อนข้างที่จะห่างนะครับแล้วก็หนึ่งรวงของข้าวเนี่ยเราพามาชมชัดๆนะครับหนึ่งรวง นี่ครับหนึ่งรวง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่เลยเป็นข้าวหนึ่งรวงที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับลักษณะ เนี่ยครับ ยาวอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ อันนี้ เป็นนาดำค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับอาจจะมีเม็ดลายบ้างนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากของการฉีดยานะครับ เรื่องการฉีดยาก็มีผลนะครับฉีดยาไม่ตรงฉีดยาเนี้ยอันนี้ใบน่าจะเป็นเชื้อรานะครับเป็นใบจุดๆนะครับเราจะเห็นว่าเป็นใบเชื้อราจุดๆนะครับก็ฝากนะครับ ฝากติดตามนะครับ ผลงานหรือว่าสนใจข้าวปลูกนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ห้า เก้า เก้านะครับผมอาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนยินดี บริการจัดส่งถึงที่นะครับถ้าอยู่ในละแวกใกล้เคียงพื้นที่บ้านผมก็ ในตำบลลำสักจังหวัดอ่างทองก็บริการแช่นะครับ แช่ข้าวส่ง วันหว่านนะครับบอกได้ครับว่าหว่านวันไหนเรายินดีบริการแช่ให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม พันธุ์ข้าวกขเก้าห้านะครับวันนี้เป็นข้าวกขเก้าห้า ก็ขอติดตาม ถ้าต้องการให้เรารีวิวพันธุ์ไหนนะครับ ก็แนะนำมาได้เลยครับเดี๋ยวหาพันธุ์ข้าวและรีวิวให้ชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนก็ขอสวัสดีไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ